ครูครับผมขอปรึกษาเรื่องบนเตียงหน่อยครับ
ตายตัวแค่นี้แทนที่จะตั้งใจเรียนหนังสือไม่อยากรู้อะไรเรื่องบนเตียง
เอออะไรเหรอครับครูผมแค่จะมาถามว่าผ้าปูที่นอนกี่วันซักครับ
เอาต้มยำกุ้งที่หนึ่งค่ะ
ข้นใสคะ
อ๋อคนศรีสะเกษจ้ะ
อ๋อหมายถึงว่าเอาน้ำข้นหรือน้ำใสคะ
อ๋อ เอาเอาเป็นน้ำใสค่ะ อ้าวสองหนุ่มผลสอบออกแล้วนะครูมีทั้งข่าวดีข่าวร้าย
เอาข่าวร้ายก่อนเลยครับ
ข่าวร้ายก็คือพวกเธอสองคนสอบตกทั้งคู่ ต่อไปตั้งใจเรียนด้วย
แล้วข่าวดีเหรอครับ
ข่าวดีก็คือสิ้นเดือนนี้น้องสาวครูจะแต่งงานจ้า
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกเรา
อ่ะเล่าเลยค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วบ้านมีพื้นเป็นกระดานไม้ต่อมาปัจจุบันบ้านมีพื้นเป็นกระเบื้องบ้างเป็นหินอ่อนบ้างแล้วแต่เจ้าของบ้านเขาจะชอบจบแล้วครับครู
นิทานอะไรของเธอเนี่ย
นิทานพื้นบ้านครับ